สวัสดีครับ วันนี้ทางหจก เอส เอ็น มาครับ เราจะมานำเสนอเครื่องซีลมือกดจากประเทศไต้หวันนะครับ ยี่ห้อเมกนะครับผม หลายๆคนนั้นอาจจะเคยใช้เครื่องซีลมือกดตามท้องตลาดทั่วไปหลักร้อย ตัวพลาสติก ตัวเหล็กธรรมดานะครับ แล้วก็สินค้านั้นพังง่ายไม่มีรับประกันนะฮะ แต่ตัวเนี้ยจะมาตอบโจทย์แก้ปัญหาทั้งหมด เครื่องนำเข้าจากประเทศไต้หวันรับประกัน หนึ่ง ปี มีรอยซีลให้เลือกทั้ง สอง มิลและ ห้า มิล โดยมีหน้ากว้างอยู่ สาม ขนาดนะครับ คือตัวนี้ สองร้อย เอช ไอ หน้ากว้าง ยี่สิบ เซน ตัวกลาง สิบสอง นิ้ว สามสิบ เซน แล้วก็ตัวใหญ่สุดนะครับ สิบหก นิ้ว สี่สิบ เซนนะครับ โดยเครื่องนี้เหมาะกับอุตสาหกรรมครัวเรือน งานตามบ้าน งานตามโรงงาน ร้านอาหาร ร้านน้ำจิ้มต่างๆ รวมถึงการบรรจุอะไหล่หรือถุง bubble ใส่แผงวงจรต่างๆนะครับผม สามารถซีลถุงได้หลากหลายชนิดครับ วิธีการใช้งานเครื่องซีลมือกดนะครับ หลังจากเสียบปลั๊กแล้วก็ปรับความร้อนตามความหนาของถุงที่เราใช้นะครับผม